สวัสดีครับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยครับใครสนใจในเกมบาคาร่าติดตามกันได้เลยครับผ่านช่องทางเอียบอยบาคาร่ากันครับอ่ะวันนี้ครับปามาบวกปามารวยในเซ็กซี่บาคาร่ากันครับอ่ะอย่ารอช้าเลยครับวันนี้ก็มาบวก เข้ามารวยในเซ็กซี่บาคาร่าองค์ที่หนึ่งกันครับอ่า อ่ามาครับใครอยากบวกใครอยากรวยติดตามเอียได้เลยผ่านช่องทางเอียบอยบาคาร่าใครอยากได้สูตรเด็ดสูตรฟรีตัวนี้แอดบอยห้าห้าเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะวันนี้เอียก็มีทุน แปดพัน บาทครับเรามีทุนน้อยๆเราก็สามารถเล่นได้นะครับอ่ะไม้แรกใส่ไปก่อนเลย player หรือน้ำเงินนะครับอ่ะ เข้ามาบวกเข้ามาวางตามเอียก็ได้นะองค์หนึ่งเซ็กซี่บาคาร่าขยะบวกขยะรวยนะครับ อ่ะไม้แรกมาช่วยเฮียลุ้นหน่อย นะครับมา ไม้แรกจะบวกมาก่อนไหมจะป๊อกแปดหรือป๊อกเก้ามาก่อนดีอ่ะ มาครับมาลุ้นกันครับอ่ะ อ่ะสามแต้มนะครับของเรา โอ้ใบที่สามก็ยังสามแต้มนะอ่ะหมายเลขเสียไปก็ไม่เป็นไรครับเออ สูตรตัวนี้สามารถทำกำไรได้จริงทำกำไรได้วัน นะครับไม่เกินสามไม้ถึงห้าไม้ต่อวันกำไรวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับใครสนใจอยากได้สูตรตัวนี้ฟรีๆแอดบอยห้าห้าเข้ามาได้เลยนะครับตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะมาครับมาแก้มือกันก่อนเมื่อกี้เสียไปมานี่ก็ขอแก้มือกันก่อน นะครับอ่าย้ำนะครับเล่นตามสูตรสูตรตัวนี้คำนวณอัตโนมัติไม่ต้องจดไม่ต้องจำแต่อย่างใดนะครับสูตรให้อะไรเราก็ใส่อย่างนั้นนะครับอ่าเชื่อในสูตรเชื่อมั่นในสูตรรับรองว่าบวกแน่นอนนะครับอ่ะมาครับ อ่ะมานี่จะป๊อกไหม อ่ะป๊อกเก้ามาดิฮะล้างแค้นสำเร็จมาครับอ่า ล้างแค้นสำเร็จมาครับอ่า ยังมีทุนอยู่ แปดพัน บาทนะครับอ่าเรามีทุนน้อยๆเราก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆนะครับอ่าเล่นไม้สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยเล่นได้ทั้งนั้นนะครับอ่าสูตรตัวนี้คำนวณให้ทั้งนั้นนะครับอ่าจากกันต่อครับจากกันต่อครับ อ่าใส่ไปที่ player หรือน้ำมันน้ำเงินดีครับ เล่นตามสูตรนะครับย้ำว่าเล่นตามสูตรใครอยากได้สูตรตัวนี้แบบฟรีๆแอดบอยง่าห้ามามีโปรโมชั่นโบนัสให้ด้วยนะครับอ่ะอย่าลืมแอดเข้ามานะครับอ่ะมาบวกกันต่อครับ อ่ะมาครับจะป๊อกอีกไหม อ่ะไม่ป๊อกนะครับของเราอ่ะไม่เป็นไรครับอาจจะบวกไหมต้องเจ็ดต้องแปดเท่านั้น อ่าเจ็ดมาบวกครับโอ้โหมันยังขอไปอีกนะครับขนาดอกแต้มยังขอไปอีกนะโอ้บวกมาดิบวกมาดิอ่ะเราเล่นมาสามไม้ครับบวกมาสองไม้เสียแค่หนึ่งไม้เองอ่าดีไม่ดีดูกันเอาเองสูตรตัวนี้นะครับใครอยากได้ไปทำกำไรหรือไปลงทุนหากำไรนะครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาสมัครรับสูตรตัวนี้ไปฟรีๆพร้อมโปรโมชั่นพิเศษกันเลยทีเดียวครับ อ่าจัดไปอีกครับอ่าสูตรยังให้ไป player ครับเฮียก็ใส่ไป player ครับสูตรจะไม่ขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับใครอยากได้สูตรตัวนี้ add ลิงก์มาเลยตามด้านล่างมานะครับอ่ามาบวกกันต่อครับ อ่ะมาบวกกันครับขอแปดขอเก้าฮะอ๋อไม่ได้นะครับ อ๋อต้องเจ็ดต้องแปดเท่านั้นอีกนะครับของเรานะฮะ โอ้โหไม่เป็นไรครับเสียไปก็ไม่เป็นไรอ่ะ เล่นมาสี่ไม้ อ่าบวกมาสองไม้เสมอสองไม้ครับอ่ายังเท่าทุนอยู่อ่า นะครับมานี้ต้องได้กำไรเท่านั้นนะเออ มานี้ต้องได้กำไรทั้งนั้นนะครับอ่ามาฮะเออ อ่ามานี้ก่อนเน้นเลยมานี้ก่อนเน้นๆเลยครับอ่าใส่ไปครับ player หรือน้ำเงินครับอ่าเอียบอกแล้วครับเล่นไม่เกินห้าไม้ครับ อ่าบวกทุกวันวันละหนึ่งพันถึงสองพันบาทนะครับอ่าสูตรตัวนี้ทำกำไรได้จริงนะครับอ่า อัตราการชนะมากกว่าการแพ้แน่นอนนะครับก็อย่าได้เอสมาตามลิงก์เลยอ่ะมาบวกกันครับมา มามาดูกันครับจะป๊อกไหมของเราโอ้โหไม่ป๊อกไปอ่ะใบที่สามครับ อ่าเปิดมาครับอ่าต้องเจ็ดต้องหกนะฮะอ่าสามอ่าเสมอกันดิเสมอกันดิอ่าไม่เป็นไรครับอ่า อ่ะมาแก้มืออีกสักไม้หนึ่งอ่าครับเราเล่นห้าไม้บวกมาสองเสียสองเสมอหนึ่งครับวันนี้นะฮะยังเท่าทุนอยู่ยังไม่มีอะไรอยู่อ่ามาครับวันนี้ มาจัดอีกสักไม้หนึ่ง อ่า ถึงไม่ได้กำไรนะครับอ่าแต่สูตรตัวนี้ก็ไม่เคยปาให้แพ้นะครับอ่า อ่ะมาครับวันนี้มั่นใจสุดๆนะครับมานี้ก็ใส่ไปที่ banker หรือแดงนะครับย้ำว่าเล่นตามสูตรก็อย่าได้สูตรตัวนี้ไปลงทุนนะครับ แอด บอยห้าห้าเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะมาช่วยเยียรุ่นหน่อยครับอ่ะมานี้จะป๊อกไหมอ่า วันนี้จะได้กำไรไหมอ่ามาช่วยลุ้นกับในไม้นี้ครับอ่ะป๊อกไหมป๊อกอ่ะป๊อกแปดมาดิป๊อกแปดมาดิอ่าเห็นไหมครับ เราได้กำไรอยู่แล้วครับสูตรตัวนี้สามารถทำกำไรได้จริงทำกำไรได้ไวนะครับเล่นไม่เกินห้าไม้นะครับเราก็บวกมาครับ อ่าเอาละครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรเลยครับวันนี้เฮียได้กำไรไม่มากนะครับได้กำไรเก้าร้อยบาทก็อยากได้กำไรทุกๆวันเหมือนเฮียนะครับแอดบอยห้าห้ามาเอาสูตรตัวนี้ไปฟรีๆได้เลยนะครับ วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ